ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ นี่รับเข้าอีกเคสนะฮะก็คือลูกค้าเอากล่องมาให้เช็คนะ เบื้องต้นมีรถมีอาการรถเร่งไม่ขึ้นนะ อันนี้กล่องเป็น เอ สามสิบหก นะอีกตัวที่ติดอยู่กับรถเป็น เอ สามหก บี ก็เอาคอยมาเช็คพัดลมแปลงมาสองตัวเดี๋ยวจะเปลี่ยนพัดลมใหม่คู่หนึ่ง อ่า อ่าเบื้องต้นนะอันนี้กล่องลูกค้า เอ สามหก บี ใส่ลองเทสดูก่อน ไปดูโค้ดในกล่อง พี สองหนึ่งศูนย์สามนะ หลักๆถ้าเสียโค้ดตัวนี้ค่ะ มาลบดูก่อนนะว่าออกไหม อ่าลบโค้ด ลบไม่ออก ขึ้น อ่าอาการเดียวกันคือลิ้นปี่ผีเสื้อ สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะ โอเค มาดู อ่า กล่องมันน่าจะมีปัญหานะติดเครื่องด้วย ติดเครื่องดูกล่องนะเร่ง ดูเร่งไม่ขึ้นนะครับ เหยียบคันเร่ง เหยียบคาไป รอบขึ้นอยู่แค่พันสองร้อยรอบปล่อย เหยียบ อ่าประมาณนี้นะก็โค้ดก็ลบไม่ออก มาดูโค้ด อ่าตัวนี้ขึ้นมาแล้ว พี สองหนึ่งศูนย์สามนะ เรียบร้อยกล่องมีปัญหา จับเครื่องเลย อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนกล่องหนึ่งใบนะครับก็คือทดสอบกล่อง ก่อนนี้นี่อ่ะใส่เลย หลังจากใส่กล่องนะ อ้าวติดเลย อ่ะมาดูว่าเร่งขึ้นไหม เบิ้ล โอเคเร่งได้ปกตินะเรียบร้อย โอเคกล่องนี้ใช้ได้นะจบสวยๆมาดูโค้ดในกล่องนะ อืมโค้ดไม่มี ผ่านนะ อ่ามีเพิ่มแก้ เพิ่มฉนวนหุ้มคอยนะสี่ตัวแล้วก็กาวตัวหนึ่งพัดลม ตัวหนึ่งนะ สำหรับเคสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะก็คือลูกค้า วิ่งมาซื้อกล่องนะเอากล่องมาให้ test อ่าให้ให้ test ว่าเสียไหมนะครับแล้วก็แก้หุ้มคอยเพิ่มกาวเปลี่ยนพัดลมนะที่พัดลมแปลงมาหนึ่งตัวแล้วจะเพิ่มหัวเทียนอีกสี่หัว อ่ะจบสวยๆไปเลยนะสำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทาติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ